กราบสวัสดี พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนครับผมครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7งวดรวดครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอฝากช่อง สัญญานักแสวงโชค อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับผมครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนครับผมครับ สูตรก็ไม่ยากครับผมครับใช้หลักร้อยครั้งที่3บวก10ครั้งที่3แล้วก็บวก2บวก4นะครับ หลักร้อยครั้งที่3หลัก10ครั้งที่3นะฮะ หลักร้อยครั้งที่3หลัก10ครั้งที่3ก็คือ1บวก9นะครับ ไม่ใช่1บวก9นะครับขอไปครับ หลักร้อยครั้งที่1นะครับ หลักร้อยครั้งที่1ก็คือ เลข6นะครับ หลัก10ครั้งที่3ก็คือ7นะครับ หลักร้อยครั้งที่1คือเลข6หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข7นะครับก็คือ6บวก7นะครับ งวดที่ผ่านมา7บวก8หลักร้อยครั้งที่1 8บวก7แล้วก็10ครั้งที่3 7 7 7บนนี่มา5งวดติดนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็270นะฮะ7บน มา5งวดติด6บวก7 6บวก7ก็เท่ากับ13นะครับ ใส่เลข3แล้วก็ บวก2นะครับ3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9นะครับ หลักหน่วยล่างงวดนี้ได้3 5 9ชนที่เลข5ครับผมครับ ชนที่เลข5อีกแล้วนะครับชนที่เลข5นะครับ ชนที่เลข5นะครับ <coughs> อันนี้10ล่างนะครับได้4 7 8นะครับ4 7 8 4 7 8หลัก10ได้4 7 8หลักหน่วยได้3 5 9 4 3 4 5 4 9 7 3 7 5 7 9 8 3 8 5 8 9ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดชน8กับ5เม็ดเดียว นะฮะ อันนี้ก็ เป็นแค่การคำนวณนะครับผมครับเป็นแค่การคำนวณนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะครับ8 5เม็ดเดียวนะครับหลัก10ชนที่เลข8หลักหน่วยชนที่เลข5นะครับ ครับผมครับก็ ขอฝากช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับ คือผมเพิ่งเปลี่ยน จากสัญญาไก่ย่างเป็นสัญญานักแสวงโชคนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็ชอบ ในการแสวงโชคนะฮะชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับผมก็เลย เปลี่ยนเป็น สัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ <coughs> ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ เพื่อที่จะได้ หาข้อมูล ดีๆมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมครับ แล้วก็ <coughs> ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมครับ <coughs> คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผมครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสถิติ นะครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนที่มารับชมนะครับเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ